ขบวนสองห้าเก้าครับ กำลังมาครับขบวนสองห้าเก้า พอจะไม่เห็นครับเดี๋ยวใกล้มาแล้ว สองเก้าครับ วันนี้น้องมา ลงที่กาญครับ น้องไปเที่ยวที่ธนบุรีมานะครับ อาจจะมีเผลอตะโกนอะไรมั่งนะครับต้องขออภัย มารับ หัวสองเก้ามาครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ สี่สี่ศูนย์เจ็ดครับฟิวสติ๊ก มันยังไวครับ เบอร์สองเก้าครับออกครับ เป็นเครื่องเลยครับโห ดังสนั่นเลยครับ สี่สี่ศูนย์เจ็ด ผ่านเรียบร้อยครับบนสอเก้าครับ